การอยากมีคู่รักกับการอยากมีความรักนั้นไม่ใช่เรื่องเดียวกัน การอยากมีคู่เป็นเรื่องของความขาดแคลน เมื่อท่านเป็นผู้ขาดแคลน ท่านจึงต้องการคนเข้ามาเติมเต็ม ส่วนการมีความรักเป็นเรื่องของความร่ำรวย เป็นความรู้สึกในลักษณะปัจเจกที่เกิดขึ้นได้แม้ท่านเป็นคนไร้คู่ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าคนมีความรักสองคนมาเจอกัน แต่จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อคนขาดความรักสองคนมาเจอกัน ความรักทำให้ท่านเป็นเจ้าของแม่น้ำใหญ่ใจกลางโลก เมื่อท่านเป็นเจ้าของแม่น้ำใหญ่ ท่านคือมหาเศรษฐี แล้วท่านจะขอน้ำดื่มจากผู้อื่นเพื่ออะไร ผู้เป็นเจ้าของแม่น้ำใหญ่จะไม่ทำสิ่งใดนอกจากการแบ่งปัน เขาจะให้ความรัก ความเข้าใจ ให้สายธารแห่งความปรีดากับคนรอบข้างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นี่คือลักษณะของผู้มีความรัก เห็นได้ว่า ผู้มีความรักคือต้นไม้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วในตัว เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวุฒิภาวะ มิใช่เด็กน้อยผู้ส่งเสียงกรีดร้องเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ขอให้จินตนาการตามข้าพเจ้า ในมุมหนึ่งของเมือง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ใฝ่ฝันจะมีเจ้าชายมาเข้าใจ ส่วนอีกมุมหนึ่งของเมือง มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ใฝ่ฝันจะมีเจ้าหญิงมาเข้าใจ ทั้งคู่ต่างต้องการในสิ่งเดียวกัน นั่นคือความเข้าใจ แต่ทั้งคู่หารู้ไม่ว่า ความเข้าใจนี่เองที่เป็นทุกอย่างของชีวิต แม้ท่านไม่ต้องการสิ่งใดจากอีกฝ่าย แต่ท่านเรียกหาความเข้าใจ ก็เท่ากับท่านเรียกหาทุกอย่างจากชีวิตของเขา เมื่อเขาแสดงความโกรธ ท่านจะร้องว่า เหตุใดไม่เข้าใจฉัน เมื่อเขาปฏิเสธ ท่านจะร้องว่า เหตุใดไม่เข้าใจฉัน เมื่อเขาคิดกระทำสิ่งใด แม้ท่านไม่เห็นด้วย ท่านก็จะร้องว่า เหตุใดไม่เข้าใจฉัน ไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใดแล้วอีกฝ่ายไม่เห็นชอบ ท่านก็จะร้องว่า เหตุใดไม่เข้าใจฉัน คำว่า ใครสักคนที่เข้าใจ จึงมีความหมายตรงกับคำว่า ใครสักคนที่ยอมทำตามทุกอย่างโดยไร้เงื่อนไข สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือเรื่องยิ่งใหญ่ที่เป็นทั้งหมดของชีวิต ท่านกำลังต้องการชีวิตทั้งชีวิตของเขา ยิ่งท่านต้องการความเข้าใจ จากผู้ที่ขาดแคลนความรักด้วยแล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้ท่าน เพราะผู้ขาดแคลนความรักคือผู้ขาดวุฒิภาวะ เขาคือเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องการความอบอุ่น เป็นผู้ไม่พร้อมจะเสียสละให้ใคร เขาคือนกน้อยผู้มองหาไม้ใหญ่ทำรัง ไม่ใช่ต้นไม้ผู้เป็นที่พึ่งของใครได้ จุดนี้เองคือต้นกำเนิดของมหาสงครามระหว่างคนสองคน ทั้งคู่ทำสงครามเพื่อแย่งชิงความเข้าใจจากอีกฝ่าย ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน ทำไม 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 ต่างคนต่างพูดคำนี้โดยไม่คิดว่าอีกฝ่ายก็พูดคำนี้อยู่ในใจเช่นกัน มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่คนทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าตนเองไม่ใช่ผู้อยากให้ความรัก ทว่าเป็นเพียงผู้อยากได้ความรัก ไม่ใช่เศรษฐีผู้มั่งคั่ง ทว่าคือยาจกผู้ยากจน การกระทำเช่นนี้ไม่อาจนำมาซึ่งรักแท้ หากนำมาซึ่งความรักที่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งด้วยราคะ โทสะ โมหะ และความโรแมนติกในบทกวีที่เขียนโดยซาตานแห่งอวิชชา ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการตามหา แต่เป็นเรื่องของการหยุดนิ่ง คือการเห็นคุณค่าของตนเอง และกระทำตนเองให้มีความอ่อนหวานดังดอกไม้ ขอให้ท่านมองไปที่ดอกไม้ ดอกไม้ไม่เคยสนใจว่ามันจะสวยงามเพื่อใคร ความงดงามของดอกไม้นั้นเป็นทั้งภูมิปัญญาและปรัชญาของมัน มันเกิดมาเพื่อเป็นความงามของโลก มันจึงผลิบาน จึงส่งกลิ่นหอม จึงสร้างชีวิตชีวาให้ตนเอง แม้ไร้คนชื่นชม แต่มันก็สวยงามเพื่อตนเอง ผู้ทรงปัญญาย่อมรู้ดีว่า ความรักเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นอย่างไร้เงื่อนไข ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อความสุขของท่านเอง เมื่อท่านเป็นผู้มีความรักเป็นของตนเองแล้ว ท่านจะรู้จักส่งมอบความรักให้คนรอบข้าง ความรักของท่านจะเป็นความรักที่เยือกเย็น มิใช่รุ่มร้อน ท่านจะเป็นผู้ที่รักเป็น เป็นผู้ที่มีรักแท้ เพราะท่านคือผู้ที่ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านแล้ว เมื่อมีใครผ่านเข้ามา ท่านจะชักชวนให้ร่วมชมความงามของดอกไม้ที่ท่านปลูก ท่านคือผู้แบ่งปัน คือผู้มีดอกไม้เป็นของตนในใจ แม้มีผู้มาเยือนมือเปล่า เขายังได้ชื่นชมความงามของดอกไม้ที่ท่านปลูก ยิ่งถ้าเขามีดอกไม้เป็นของตนเอง เหมือนดั่งท่านแล้ว ท่านและเขาจะได้ขึ้นไปเดินเล่นบนสวงสวรรค์ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ จงมองไปที่หน้าบ้านของคนทั้งโลก คนเหล่านั้นปลูกต้นไม้ไว้ที่หน้าบ้านของตนแล้วหรือยัง เปล่าเลย พวกเขาเป็นนักรอคอย รอคอยจะชื่นชมดอกไม้ของคนอื่น ไม่ก็ต้องการแรงงานจากผู้อื่นมาปลูกดอกไม้ให้ตนเอง จงฟังบทเพลงที่น่ารังเกียจเหล่านั้นสิ ทุกวันนี้มีคนมากมายร้องเพลงว่า ฉันรอ รอ รอ ฉันรอเธอมาปลูกต้นรักด้วยกัน คำถามก็คือ เหตุใดจึงไม่ปลูกต้นรักของท่านไว้ก่อนเล่า เมื่อท่านพบใครที่พอใจ เขาจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยและเสียเวลา เขาจะได้ร่วมจิบชาแล้วชื่นชมดอกไม้ไปกับท่านเลย ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีความรักเป็นของตนเอง แม้เป็นคนมีคู่ หรือแม้เป็นคนไร้คู่ ท่านจงเป็นผู้ยิ้มแย้ม แล้วส่งเสียงว่า เธอไม่ต้องเอาอะไรมาหรอก เพราะบ้านของฉันมีพร้อมแล้ว ฉันมีน้ำให้เธอดื่ม มีอาหารให้เธอกิน มีผ้าให้เธอห่ม และฉันมีดอกไม้ให้เธอชื่นชม ที่แห่งนี้มีพร้อมอยู่แล้ว ที่แห่งนี้ไม่ต้องการอะไรจากเธอ เธอจงมาเมื่อพร้อม และเธอไม่จำเป็นต้องมาเมื่อเธอไม่ต้องการ นี่คือคุณลักษณะของผู้มีรักอย่างแท้จริง จงจำไว้เสมอ ผู้มีความรักคือต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มีร่มเงาเป็นของตนเองอยู่แล้ว มันอยู่รอดอยู่แล้วแม้ไม่มีนกน้อยมาทำรัง มันมีรากที่แข็งแรง เพราะเรียนรู้ที่จะอยู่ลำพังอย่างมีความสุข ต่อเมื่อมีนกน้อยมาขอทำรัง สิ่งที่มีอยู่เหลือเฟือจึงถูกแจกจ่ายแบ่งปัน มิใช่ฉกฉวยจากกันและกันอย่างผู้ขาดแคลน ขอบคุณหนังสือเล่มนี้นะคะ ของคุณพศิน อินทรวงศ์ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีความสุขกับการได้ฟังบทความนี้ ปลูกต้นไม้ในส่วนของตัวเอง ปลูกดอกไม้ในใจของเรา รักแท้ที่ทุกคนมีอยู่แล้ว นั่นคือการรักที่จะมองเห็นตัวเองอยู่ในภาวะที่ชื่นชมกับความสุขที่เรามีด้วยตัวเองค่ะ